ไปอยู่กับคุณตา ตายาย แต่ปีนี้มาอยู่กับพ่อแม่ พ่อของน้ำใส คือ
ไหน
ความ
หื
นิ่ง
ไหน ชี้
อะไรนะ
ชี้ คือ
คือ
ควาน
ควานเจ้า
มิ่ง
คือความมิ่งเจ้าของ
ควาน ควานมิ่ง ควานคือคนเลี้ยงช้างอะลูก พราย พลอายอพราย
พาย พระแนะ
พายทะแนะ พายทะแนะคือช้าง ช้างชื่อทะแนะ
ช้างที่ชอบคนพูดเพราะนั่นเอง มีอะไรหรือ
สะกดได้ค่ะ ไหนอ่านไม่ได้ก็สะกดเอา
น้ำใสภูผาถาม ขอน้ำใสเก็บไข่
เลิกเรียนค่ะ พาน้องนาถมานั่งเล่นในวัดสระลอยค่ะ
บ้างนะ น้ำใสชอบน้ำใส
ให้น้องนาถฝึกอ่าน ฝึกทบทวนบทเรียนของวันนี้ค่ะ
ว่างกะวางกะติกนั้นแข็ง
แดด
บนแพง
แดดส่องหัวล้านคน
เปิดประตูเล้า พรวดเข้าไปไก่ทั้งเล้ากะ